ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับพิสันคุณโคกรถไถทองคำนะครับ
สวัสดีครับ <laughs>
พามาดูตัวแรงหน่อยนะครับโอ้ครั้งแรกที่พิสันได้ออกกล้องนะครับผมไม่น่าเชื่อนะครับ
สวัสดีนะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน
ว่าอะไรลุงบนไร
จะดูก็ดูไม่ดูก็จะดู
เออเออให้เสียงภาคโดยลุง
เออ เสียงภาคโดยลุงตู่
นี่นะครับผมก็เดี๋ยวอันนี้คือสเต็ปรถย่ำนาป่ะพี่ ย่ำนาแท้ๆเลยเนาะ
แท้เลยตัวเนี้ย
เป็นสตีร้อยห้าสิบห้านะครับ แคมช่างนุย
มาแล้วนะครับนี่ พร้อม
นี่นะครับ
อันนี้ใครจะเป็นคนลองเนี่ยหรือเจ้าของ อ๋อเจ้าของนะครับ
โอ้พี่สันนี่เท่จริงๆเลยเนี่ย <laughs> ชอบตัวเองมาก
เออ
เออ
เออนี่
นี่นี่ดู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 พี่เอด้วยพี่เอด้วยผมผม
ไอ้พี่เอพี่เอถ่ายก่อน
เออพี่เอถ่ายก่อนใช่ไหมเออพี่เอถ่ายก่อนนะครับ ดูกันจะเป็นยังไง น้องเอาจะบอกนะเอาด้วย
เอาเอาได้อีกเอาเอาเอา
โอ้ตายแล้วพี่เอเขาก็ทำได้นะซื้อโทรศัพท์มาเครื่องครึ่งแสน โอ้ตายแล้วอันนี้เขาซื้อมาสี่พันเก้า ทำได้เหมือนกันเนี่ย
เรามาทำโชว์ก่อน
ดูตัวนี้ก็จะแรงและเร็วขนาดไหนนะครับ
แซทีตัวแรกอ่ะ ฮะก็นี่ไงตัวแรกตัวแรก อาร์ ที ไง
อือหือ
มาเก่ามันอยู่ไหนลูก
รถย่ำนาต้องฉุดนะครับแต่ว่ารถแข่งไม่ฉุด อย่างนี้ก็มีนะครับ
ดึงมาฝั่งนี้เออนั่นแหละนั่นแหละ
ร้อยเลยนะครับผม ตอนนี้ต้อง กินความร้อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
หลอกหลอกเมื่อกี้หลอก
เสียงก็ดีเหมือนกันนะครับใช้ได้เลย คราวนี้ไม่เบรกนะพี่นะ โอ้โหรถยำนาเลยเนี่ย <laughs> วิ่งพอๆกับ ตัวแรงของช่างตาเลยนะครับผมว่า โอ้ย ทำไมมันวิ่งดีซะล่ะ หรือว่าเป็นที่อุปกรณ์ด้วยนะครับทำไมถึงวิ่งดีจังนะครับ ไปดูรถพิสันแล้วไม่วิ่งเลยนะครับไป โอ้อย่างกับเด็ก เด็กหัดเล่นนะครับของพิสันเนี่ยนะ แต่ว่ามาเจอของมืออาชีพเขานี่ วิ่งเอาเรื่องเลยนะครับ ไล่ อันนี้รถปั่นไฟนะครับ ไปดูต่อ โอเค ลองรู้เรื่องนะครับ รถย่ำนาวิ่งอย่างกับรถแข่ง
เอาเอามากินไอ้แผ่นจริงออกให้มันหน่อยเดี๋ยวมีกี่แผ่นไม่รู้ เฮ้ยเจอถังดำวิ่งดีกว่ามั้ง
ฮะ
เอาออกอีกเหรอ
ได้แล้วได้พี่
ไอ้นั้นขับแล้ว ทำไมเนี่ย
เอา
เอาเป็นชิมออก
แผ่นชิมออก
ร้อนนะ อ๋อช่างเลยบอกเอาเป็นชิมออกอีกหน่อย ไม่น่าร้อนนะ
<laughs>
ขายได้ป่ะช่างเหมยได้ลงขายทีเดียวเลย
อ่ะหลังจากที่เอาแผ่นชิมออกนะครับ มาดูคราวนี้กันหาปลายนะครับปลายหาไม่เจอนะครับตกหล่นหาย ปลายตก ตกแถวๆนี้แหละหาไม่เจอ <laughs> ขายปั๊มสักนิด ขายนิดเดียวครึ่งรอบนะครับ โอ้พี่เอเนี่ย โอ้ซูมยังเห็นตะตุ่มอ่ะ <laughs> แน่นอนมาก
นี่เขาก็เป็นเจ้าของเครื่องเองเลยนะครับ ขับเองแล้วก็ลองเองนะครับผม
คราวนี้ว่า จะเจอปลายหรือเปล่านะครับ ผมชอบพี่มาก <laughs> ขับรถจากตาลูกเบรกไปแล้วนะครับอันนี้รถตัวเอง รถตัวเองไม่เป็นไรนะครับขับไปเลย เอา เฮ้อโอ้โหออกตัวแต่นี้แทบจะหลุดนะครับ อ่า วิ่งดีกว่าเดิมหรือเปล่า ได้สบายเลย <laughs> กินสมคิดได้สบายนะครับอย่างอันนี้นะครับผม โอ้ ทำอะไรอีก ขายอีกเหรอ ขายอีกสักนิดนะครับ เจอหรือเปล่ารอบนี้จะเจอหรือเปล่านะครับสำหรับปลาย พอไหม ยังไม่พออีกเอ้า อย่าข้องใจนะครับ ก็สงสัยจะพอแล้วแหละ โอเคเรียบร้อย <laughs> จบเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มี meeting นะครับคือ มาลองรถนะครับ ลองรถจริงๆนะครับไล่หานะครับ ไล่หาปลายหาต้นหาปลายนะครับ โอเคครับก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับนะก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ